สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์จาก Queen of Cups by News นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงประจำปี 2567 วันเดือนปีเกิดราศีเช็คได้ที่ใต้คลิปเช่นเคยนะคะ ก็ ชาวราศีกันย์ในเดือนนี้นะ เรามาดูแนวโน้มกันก่อน ใครที่เคยมีปัญหาอะไรหนักหนาสาหัสในช่วงปีที่แล้ว ปีนี้นะคะไพ่6ไม้เท้าแล้วก็ The Chariot ขึ้นมาแล้ว หมายความว่ามันส่งต่อเรื่องราววุ่นวายแต่มันจะคลี่คลายได้ในปีนี้นะคะ โดยเฉพาะครึ่งแรกประมาณ 3 เดือนแรกของปี ทุกอย่างจะคลี่คลายเป็นไปได้ด้วยดี คุณจะได้ผลตอบแทนจากความเพียรความเหนื่อยยากลำบากที่คุณพยายามทำมา ที่คุณพยายามแก้ไขมานะคะ <coughs> ปีนี้ชาวราศีกันจะมีจิตใจที่หนักแน่นมากยิ่งขึ้นนะคะไพ่บอกว่าปัญหาไม่ได้หายไป ปัญหายังคงอยู่ แต่คุณจะสามารถจัดการกับมันได้มากยิ่งขึ้น ปีนี้ไม่อ่อนโยนเลย แล้วก็ยังถึงขั้นว่าอาจจะเหวี่ยงอาจจะวีนได้ด้วยซ้ำนะคะ ไม่เคยร้องไห้ เคยเสียน้ำตาให้ใคร เคยใจดีใจอ่อน ปีนี้ no more นะคะ ฉันจะเข้มแข็งแล้ว แต่ว่าต้องระวังอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องสุขภาพ ชาวราศีกันย์ได้ไพ่ Ten of Swords ปีนี้นะคะ สุขภาพภายในของตัวเองอาจจะปีนี้อาจจะต้องมีการผ่าตัด ปีนี้อาจจะต้องล้มหมอนนอนเสื่อหรือไม่สบายครั้งหนึ่งอะไรอย่างนี้ อย่างหนึ่งที่ต้องระวังด้วยก็คือคนรอบข้างของคุณ อาจจะมีคนที่คุณรักและคุณห่วงใยไม่สบายนะ ทีนี้ไพ่บอกว่ามาดูเรื่องการงานกันบ้าง และเดี๋ยวความรักเราค่อยว่าทีหลังนะคะ เรื่องการงานมันจะดูวุ่นวายดูไม่ค่อยลงตัวดูมีความล่าช้า แต่ว่ามันมีความมั่นคงมันมีสัญญาณดีๆเกิดขึ้นนะคะ The Empress แล้วก็ไพ่ The Wands ผู้หญิงมีอำนาจ ผู้หญิงคนที่ลักษณะเป็นผู้หญิงมี energy เพศหญิง จะช่วยสนับสนุน ช่วยดูแลช่วยส่งเสริมคุณในเรื่องการงานนะคะ ใครที่ทำกิจการเกี่ยวกับอาหารการกิน ความสวยความงามนะคะ แม่และเด็กพวกนี้ถือว่าดีมากๆเลยนะคะ ใครต้องใช้ความแบบหน้าออกหน้าออกตาพวกนี้คุณจะ ได้ผลเรียกว่าสามารถใช้หน้าตารูปร่างหากินได้หมดเลยนะ ได้ผลดีกิจการดีนะคะถ้าคุณทำงานโดยทั่วไปเป็นงานประจำก็ต้องบอกว่า งานมันค่อนข้างจะล่าช้า แต่ว่ามันดีมากๆ และถ้าคุณทำงานกับผู้หญิงนะคะ ถ้ามีเจ้านายเป็นผู้หญิงเขาจะช่วยสนับสนุนส่งเสริมคุณเป็นอย่างดีเลย แต่ก็อย่างที่บอกนะว่าปีนี้คุณอาจจะไม่ค่อยอยากจะพึ่งพาใครแล้ว ปีนี้ ต้องลงมือทุกอย่างด้วยตัวเอง ต้องเข้มแข็ง ร้องไห้ไปก็ไม่มีใครช่วย ทำด้วยตัวเอง ปีนี้ชาวราศีกันจะลุกขึ้นมาสู้นะคะ ความสำเร็จเริ่มเห็นแววนะคะในช่วงประมาณ3เดือนแรกแต่ช่วงเมษาพฤษภาช่วงมีนาเมษาคุณอาจจะต้องมีการเดินทางมีความวุ่นวายในเรื่องหน้าที่การงานมีอะไรไม่ลงรอยกับคนรอบข้างบ้างอันนี้ต้องระมัดระวังอาจจะมีการแข่งแย่งอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนะคะโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นเด็กๆคุณอาจจะแพ้ได้แต่ถ้าเกิดคุณที่มีปัญหาด้วยอายุเท่าๆกันอันนี้ ก็เรื่องก็จะยาวพอสมควรอึดอัดหงุดหงิดบางคนอยากจะย้ายที่ทำงานแบบไม่อยากจะอยู่แถวนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีเกณฑ์การเดินทางสั้นๆในช่วงประมาณกลางปีนะทีนี้พอผ่านช่วงสงกรานต์มาเมษาพฤษภากันไปนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่าตำแหน่งการงานสวยมากไพ่4ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ King of Wands ถ้าใครที่จะลงทุน เป็นเปิดบริษัทเป็นของตัวเองหรือมีกิจการเป็นของตัวเองถือว่าดีมากๆใครที่สมัครงานมีโอกาสที่จะได้ค่อนข้างสูงทำงานประจำถือว่ามีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้รับบรรจุได้เป็นหัวหน้านะคะมีเกณฑ์การไปดูงานด้วยทุกอย่างจะค่อนข้างลงตัวช่วงปลายปีมีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเรื่องเงินเรื่องทองจะอยู่ตัวมากยิ่งขึ้นใครที่วุ่นวายอะไรหลายๆอย่างมาตั้งแต่ปีที่แล้วหรือว่าทางช่วงกลางๆปีวุ่นวายไม่สบายอะไรเงี้ยนะคะจะค่อยๆดีขึ้นแล้วก็เรียกว่ามันสงบใจจิตใจมันจะสงบมากยิ่งขึ้นนะคะก็เป็น solution ที่ดี ปีนี้อาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จถึงขั้น top อะไรมากมายแต่ว่าถ้าใครที่กำลังแสวงหาความมั่นคงการเริ่มต้นที่ดีหรือว่าอะไรที่แบบทำแล้วอยู่ตัวไม่ต้องมาลุ้นอะไรมากมายปีนี้จะเป็นปีที่ดีมากๆค่ะเป็นการก้าวช้าๆแต่มั่นคงของคุณในปีนี้นะคะ ทีนี้เรามาว่ากันด้วยยังไงสุขภาพอย่างที่บอกเมื่อกี้ต้องระมัดระวังดูแลตัวเองนะคะโดยเฉพาะช่วงต้นปีมีโอกาสป่วยมีโอกาสต้องไปเยี่ยมคุณหมอหรือว่าต้องพาคนที่คุณรักคุณเอ็นคุณใส่ใจไปตรวจเช็คสุขภาพนะคะ ทีนี้ส่วนเรื่องความรักคร่าวๆโดยทั่วไปคนที่โสดอยู่ปีนี้มีโอกาสที่จะ เจอความรักนะคะแน่นอนเลยไพ่เห็นคู่รักขึ้นมาและอาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลเป็นคนต่างชาติต่างภาษาหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคนในเครื่องแบบวิศวกรแนวหนักๆแนวแบบ heavy heavy หน่อยแนว hardcore หน่อยอะไรเงี้ยนะคะเดินทางท่องเที่ยวมีโอกาสได้พบได้เจอมีเกณฑ์การเดินทางด้วยกันพบหน้าพบตาปีนี้เราว่าคนโสดมีโอกาสสละโสดมากๆมีการไปเยี่ยมไปมาหาสู่ใครที่คุยกันมานานสักพักแล้วยังไม่เคยเจอหน้าหรือนานๆเจอกันทีปีนี้มีเกณฑ์การเยี่ยมเยียนและพบเจอกันค่ะ คนที่มีคนคุยบ้างไม่คุยบ้างอะไรพวกนี้ก็ความรักก็ค่อนข้างลงตัวนะคะถ้าปีที่แล้วมันมีปัญหาหลายๆอย่างปีนี้ทุกอย่างจะค่อยๆกลับมาดีขึ้นแต่ยังคงต้องศึกษาและดูอะไรกันไปต่อเรื่อยๆนะคะยังคงต้อง คงเส้นคงวาคงกฎเกณฑ์อะไรบางอย่าง อย่าผลีผลาม แต่ความสัมพันธ์เรียกว่ามันกลับมาฟื้นแล้วก็มั่นคงมากยิ่งขึ้น ส่วนคนที่มีคู่แล้วนะคะไพ่ขึ้นมาบอกว่านี่ก็ดีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าให้ระวังปัญหาในเรื่องการเงิน ความรักแฮปปี้ดูมีความสุขหลงไหลกันมากๆ แต่ว่ามันจะมีบางช่วงที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราท้อแล้วก็เราพยายามทำความสัมพันธ์นี้ให้ดีมากๆ แต่มันก็เหมือนไม่ดีพอสักที อาจจะด้วยเรื่องเวลาที่มีให้กันไม่เต็มที่หรือเรื่องเกี่ยวกับเงินทองอะไรเงี้ยนะคะ หรือบางคนบอกว่าตัวเอง ดูดีไม่เท่ากับแฟนอะไรเงี้ย มันก็จะมีความน้อยเนื้อต่ำใจบ้าง แต่ความสัมพันธ์ความรักเขาก็ยังรักกันดีอยู่นะ ก็ยังรักใช่ยังรักดูแฮปปี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าสิ่งที่เห็นอย่างหนึ่งก็คือตัวคุณอาจจะไม่อยากไปพบผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรอบข้างของแฟน อยากจะอยู่กันแค่2คน มีความรู้สึกว่าไม่ชอบคนรอบข้างของเขารู้สึก เขาพูดจาไม่ดีกับเราหรือว่ารู้สึกแบ่งแยกรู้สึก มีสังคมคนละอย่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง ปัญหาเล็กๆน้อยๆในความสัมพันธ์ ส่วน <coughs> คนที่รอคอยว่าเฮ้ปีนี้จะมีโอกาสมีใครกลับมาหาเราไหมไพ่ขึ้นมาบอกว่า ค่อนข้างยากนะคะ อาจจะได้ข่าวคราวหรืออาจจะเจอกันบ้าง ได้คุยกันคำสองคำอะไรเงี้ย แต่ว่าการกลับมาดูค่อนข้างยากและลำบากนะคะ เอาล่ะ มาดูกันว่าไพ่อยากจะบอกอะไร ชาวราศีกันย์ไพ่บอกว่าปีนี้ขอให้คุณ have fun นะคะ ให้มองทุกอย่างมันเป็นเรื่องสนุกสนาน เป็นอย่ามองว่าเป็นอุปสรรค ทุกอย่างมันเป็นประสบการณ์เป็น experience ที่แบบหาไม่ได้แล้วก็ให้มันให้ enjoy ไปชีวิตของเรา มันจะค่อยๆดีขึ้น แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกเครียด เพราะเมื่อกี้ไพ่ขึ้นมาแล้วเครียดตลอดเวลา คุณจะไม่มีความสุขเลยแม้กระทั่งว่าประสบความสำเร็จ ดังนั้นพยายามมองอะไรให้มันง่ายๆสบายๆ แล้วก็ detox ปีนี้ปัญหาอะไรก็ตามที่มันค้างค้างมานานจะต้องถูกเอามาปัดฝุ่นจะต้องมาทำความรู้สึกแย่ๆ ความสัมพันธ์แย่ๆ การงานแย่ๆ คุณจะต้อง detox มันออกมานะคะ คุณจะต้องปรับขึ้นมา และไพ่ก็ cheer up อย่างสุดๆเลยว่า you are not afraid ไม่ต้องกลัวคุณทำได้นะคะ ทุกอย่างคุณทำได้หมดเลย แต่มันอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างปรับเปลี่ยน คือถ้าคุณทำทุกอย่างเหมือนเดิม มันก็จะผลลัพธ์เหมือนเดิม ปีนี้มองโลกให้ในแง่ดี อะไรที่มันผิดพลาด อะไรที่มันเป็นปัญหาค้างค้าง เปลี่ยนแนวทางใหม่ ทำได้มาเลย ลงมือทำได้เลยนะคะ แล้วคุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้ในปีนี้ โอเค ก็รายละเอียดปลีกย่อยของแต่ละเดือน ก็อย่าลืมติดตามคลิปในช่วงเดือนนั้นๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะค่อยๆลงคลิปทยอยมาช้าบ้างไม่ช้าบ้างอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นช่วงตามจังหวะเวลา แต่ยังไงก็ตามนะคะ ปีนี้ขอให้ทุกคนโชคดี มีกำลังแรงใจสู้ต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ